ก็ต้อนรับชาวธรรมโหราทุกท่าน วันนี้ก็มา พูดถึงเรื่อง กายวิภาคจากราศีนะ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย นะ ก็จะสามารถที่จะตรวจเช็คได้ว่า แต่ละคนเนี่ย มีอวัยวะอะไรบ้างนะ ที่เป็นจุดเปราะจุดบาง นะ หรือว่า บุคคลไหนจะเจ็บป่วย ด้วยโรคอะไรช่วง ปีไหนนะ ช่วงเดือนไหนช่วงวันไหนนี่สามารถที่จะ โหราศาสตร์นี่ถือว่าให้คำตอบได้นะ โหราศาสตร์เนี่ย แต่ว่าจะมีคำว่าพื้นดวงเดิมนะ กับพื้นดวงจร นะ คือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยจะมีพื้นดวงเดิม นะต้องดูก่อนว่าพื้นดวงเดิมเนี่ย เขาเป็นโรค โรคภัยไข้เจ็บ ในปีนั้นไหมนะ ถ้าพื้นดวงเดิมนี่มีชัดเจนนี่แสดงว่า เมื่อไรก็ตามแต่ ดาวพระเคราะห์ปีนี่นะหรือว่าลัคนาจรปีนี่มาในจุดพื้นดวงเดิมบ้างหรือว่ามามาจุดตรงที่ ดาวดวงนั้นโดนเบียนเนี่ย แสดงว่า โรคภัยไข้เจ็บ จะอาการหนักนะ จะต้องไปรักษาว่างั้นนะ จะจะต้องระมัดระวัง แต่ว่าถ้า สมมติว่าถ้าพื้นดวงเดิมเขา พื้นดวงเดิมเขา โรคภัยไข้เจ็บเขา ไม่มี นะ ในจรปีแสดงว่าเป็นบ้างนิดหน่อยนะคือเป็นแล้วก็ สามารถที่จะ บางทีไม่ต้องไปหาหมอก็หายได้นะคือเป็นนิดหน่อยเป็นไม่มากนะ ดังนั้นต้องพื้นดวงเดิมถือว่าเป็นหลักนะ เป็นหลักส่วน ดาวดวงจรปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นรองนะเป็นรองมา ก็ ในกายภาค จากราศีก็เป็นข้อมูล ของท่านอาจารย์เล็ก พลูโตนะ แล้วก็เป็นข้อมูลจากในส่วนของตำราอื่นๆนะ ได้นำมาผสมผสานนะ ก็ ของอาจารย์เล็กก็พูดถึง เรื่องนะ กายวิภาคนะ ก็คืออวัยวะนะ อวัยวะ ส่วนต่างๆของร่างกายทั้งภายนอกและภายในนะ นะเขาเรียกว่า อวัยวะของแต่ละราศีเนี่ยนะ ว่าชาวราศีเมษ นะ ราศีพฤษภ จนถึงราศีมีนเนี่ยจะมีอวัยวะอะไรที่เป็น อวัยวะต่างๆบ้างที่ครองในราศีนั้นๆนะ อันนี้คือเป็น โรคประจำ ราศีนะเนี่ยนะ จะสังเกตได้ว่า ถ้าเป็นชาวราศีเมษ ดาวที่ครองราศีเมษคือดาวพลูโตเห็นไหม ดาวพลูโตเนี่ยว่าด้วยมันสมองต่างๆ ดังนั้น อาการ ของใครก็ตามแต่ที่ลัคนาราศีเมษเนี่ย ก็มักจะเป็น โรคปวดศีรษะนะ นะ บางทีไอ้คำว่าปวดศีรษะบางที หมายถึงว่าโรคเครียดนะ บางทีหมายถึงว่า เครียดลงกระเพาะด้วยก็ได้นะ ถึงแม้เขาไม่พูดถึงเนี่ยถ้าเครียดแล้วพูดก็ลงกระเพาะด้วยนะเพราะว่า เกิดอาการเครียดนั่นเองนะพลูโตก็คือ อวัยวะในส่วนของเส้นประสาทนะ เส้นประสาทเล็กๆนะ เส้นประสาททุกส่วนกันแล้วกันนะ ที่ควบคุม ที่ควบคุมกายนะ พลูโตเนี่ยอวัยวะ นะ ถ้าสมมติว่าถ้าปีใด ซึ่งลัคนาจรเนี่ย ดาวพลูโตเป็นอริเนี่ยแสดงว่าอาจจะเป็นโรควิตกจริตอ่าไม่ไม่พอไปไม่ใช่โรควิตกจริตก็คือโรคที่นอนไม่ค่อยหลับนะ เนี่ย ก็ถือว่าดาวพลูโตเนี่ยถือว่าเป็นอวัยวะที่ รองในราศีเมษนะ ส่วน ดาวแบ็คคัสก็จะ ครองอยู่ในราศีพฤกษ์นะ สมัยก่อนเนี่ย เกษตรเรือนเดียวก็ใช้ดาวศุกร์นะ อาจารย์ผู้หลวงใช้พระราหูนะ แต่อาจารย์เล็กใช้ดาวแบ็คคัสนะ ในส่วนของคอต่างๆนะ นะไม่ว่าจะเป็นต่อมไทรอยด์หวัดลงคอ ปวดต้นคอไอเจ็บคอเงี้ยนะ อวัยวะก็คือคอนั่นเองนะ ทีนี้ต่อมาก็คืออวัยวะของชาวราศีนะ ราศีเมถุนเนี่ยแม่ราศีเมถุนเนี่ย ถ้าเป็นหัวราศีถ้าเป็นเกษตรเรือนเดียวก็จะก็คือดาวพุธ แต่ถ้าเป็นของอาจารย์ ภูหลวงก็จะเป็นเลขเก้านะพระเกศนะ อาจารย์เล็กก็เพิ่มเลขแปดเข้ามาก็คือแปดกับเก้า ในส่วนของ หัวไหล่นะในส่วนของหัวไหล่เนี่ยนะหัวไหล่มาฝั่งนี้นะสังเกตดูนี่ หัวไหล่ทั้งซ้ายขวาเนี่ยนะ หัวไหล่ทั้งซ้ายขวาเนี่ย นะของหัวไหล่ต่างๆนะก็หมายถึงว่าปวด หัวไหล่บ้างนะนะ แต่บางทีอวัยวะตรงนี้มันยาวมาตรงนี้ก็จะหมายถึงว่า ในส่วนของนอกจากหัวไหล่แล้วนะ บางทียังหมายถึงว่าปอดด้วยนะ เพราะปอดก็จะมีสองข้างใช่ไหมปอดบวมต่างๆเนี่ย มันก็มันคาบเกี่ยวกันนะ ระหว่างราศีกรกฎเนี่ยนะ แล้วก็ โรคลมต่างๆนะก็คือ ชาวราศีเมถุนนั่นเองนะโรคลมต่างๆนะ ต่อมาก็คือชาวราศีกรกฎเนี่ยนะ กรกฎธาตุน้ำนะ ถ้า ธาตุน้ำเนี่ยหมายถึงว่าระบบเลือดทุกชนิดนะ ระบบเลือดหมายถึงว่าเลือดตรงนี้ก็คือหมายว่า ถ้าเลือด เกี่ยวกับเรื่องเลือดเส้นใหญ่ไปเลี้ยงหัวใจก็คือดาวอาทิตย์ แต่ถ้าเลือด รองลงมาก็คือดาวจันทร์นี่ เลือดที่ ไหลเวียนจากดาวอาทิตย์มาสู่ดาวจันทร์ต่างๆนะ ส่วน เลือดต่อมาก็คือถ้าเป็นเส้นเลือดเล็กลงมาก็คือดาวอังคารเส้นเลือดฝอยนะ นั่นคือเลือดเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ เนปจูนเนี่ยก็ เส้นเลือดแดงก็ได้นะตรงตรงตรงดาวจันทร์ดาวอาทิตย์เนี่ยนะ คือใหญ่มาก็คือถ้าดาวเนปจูนเนี่ย ราศีมีนเนี่ยก็คือหมายว่าเส้นเล็กเล็กๆนะ นะ เส้นเลือดหรือเลือดที่มันเสียต่างๆกันแล้วกันนะ เนปจูนนะคือมันค่อนข้างว่า เลือด ที่มัน เลือด มันที่ก็ไปผสมผสานอยู่ในทั่วร่างกาย นะ ถ้าใครดาวเนปจูนเสียเนี่ยก็คือคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสูง เป็นเบาหวานเงี้ยนะ นะดังนั้น เอ่อมันก็เลือดก็หมุนเวียนนะนะจากศีรษะ นะ ลงมาสู่ร่างกาย หมุนเวียนไปสู่ หลายๆส่วนก็แล้วกันนะ มันก็คือเลือดเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าถ้าเป็นเห็นว่าเป็นดาว ดาวจันทร์เสียนี่นะ นะ ดาวอังคารเสียดาวเนปจูนเสียนี่ไม่ใช่ว่าจะอยู่อยู่จุดตรงเฉพาะเลือดตรงที่ตรงที่แถวบริเวณตรงทรวงอกอย่างเดียวนะ ไม่ใช่เลือดตรงที่ในส่วนของนะ ในส่วนของ ที่เป็นประจำเดือนอย่างเดียวไม่ใช่นะ นั่นคือเลือดมันหลายๆอย่างนะคำว่าเลือดเนี่ยนะก็คือทั่วร่างกายเลยนะเลือดเนี่ยนะ ดังนั้นเพียงเดียวว่าเป็นการชี้จุดเฉยๆว่าอ๋อดาวจันทร์ตรงนี้ นะมันอยู่ในในส่วนของทรวงอกนี่เองนะ ใครเป็นมะเร็งนะ อ่าก็น่าจะดาวจันทร์นี่น่าจะเสียนะ ดาวจันทร์ก็น่าจะเสียเนี่ยก็คือส่วนของ ทรวงอกนะซึ่งใกล้เคียงกันกับ ดาวอาทิตย์ก็คือหัวใจใช่ไหมหัวใจเนี่ย หัวใจก็คือตรงหัวใจก็หมายว่าตรงหัวใจโดยตรงนะ หัวใจและดวงตาเนี่ยนี่นะเลือดเนี่ย ก็คือหัวใจ แล้วก็ ในส่วนของ ก็ เป็นระบบเลือดเหมือนกันนะแต่เลือด อยู่ตรงจุดที่หัวใจอย่างเดียวนะที่ส่งไปถึงดาว จันทร์แล้วก็ส่งไปถึงดาวอังคารและส่งไปถึงดาวเนปจูนนะ ก็จะเกี่ยวข้องกันทั้งระบบเลือดนะ ส่วน ถ้าในส่วนของ ในราศีกันล่ะนะนะ ราศีกันเมื่อกี้อาทิตย์ก็คือหัวใจล่ะนะ ดวงตาก็ได้นะนะ ส่วนราศีกันก็คือในส่วนของอวัยวะ ก็คือเหนือ อวัยวะในส่วนของช่องท้องนี่แหละ อาจจะเหนือสะดือขึ้นมานะ นะ แต่อย่างว่าลำไส้ของคนเรามันก็ขดไปขดมาน่ะนะ แต่บางบางอาจารย์ก็บอกลำไส้ใหญ่นะแต่คือช่องท้อง อาจารย์เล็กบอกว่าช่องท้องในส่วนบนนะ ในส่วนเนี้ยนะ ก็ ก็คือดาวพุธ ส่วนดาวศุกร์เนี่ย ราศีตุลก็คือ ในส่วนของช่องท้องนะ ในส่วนที่ต่ำกว่าสะดือลงมาว่างั้นนะ แต่จริงๆดาวพุธกับดาวศุกร์นี่ดูค่อนข้างยากอยู่นะ ดูค่อนข้างยากอยู่เพราะว่าเป็นช่องท้อง แต่ส่วน เพราะว่า ดาวศุกร์ตรงนี้บางหมายถึงว่า ในส่วนของ ดาวศุกร์ตรงนี้นะก็คือบางทีมันหมายถึงว่ารังไข่ด้วยนะ หมายถึงรังไข่ด้วยนะ ดังนั้นส่วนดาวพุธก็คือหมายว่าลำไส้ใหญ่ด้วย ยังไงก็ตามแต่ก็ตีว่าอยู่ในช่องท้องนี่แหละนะ บางทีมันหมายถึงว่าตับด้วยนะ นะมันหมายถึงว่าตับ นะ มันหมายถึงว่า นอกจากตับแล้วนะ ตับ หมายว่าตับไต ต่างๆมันก็รวมอยู่ในช่องท้องนี่แหละนะ จึงวิเคราะห์ค่อนข้างว่า วิเคราะห์ตรงดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยค่อนข้างว่าเหมือน เหมือนจะยากอยู่เพราะมันอยู่ในช่องท้องนะนะ ดังนั้นก็คือต้องมีสถิติละถึงจะสามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะนะ ถึงจะวิเคราะห์ได้ชัดเจนนะนะถึงจะวิเคราะห์ได้ชัดเจน นะ บางทีในตำราบางทีเขาอาจจะเขียนมาว่าลำไส้เล็ก บางทีนะ ก็มันไม่แน่เหมือนกันแหละก็คือบางตำราบางที เอ่อเพราะมันอยู่ในช่องท้องก็ดูแล้วมันมีดาวดาวหลายดวงนะ อยู่ในดาวที่ที่มีอยู่หลายดวง นี่ก็ แต่ว่ามาดูว่า ดาวอังคารหรือราศีพิจิกนะก็คือในส่วนของทวารหนักทวารเบานะ ในส่วนของมดลูกนะ นะต่างๆนี่นะ ก็มันก็ใกล้กับดาวศุกร์นั่นเองนะใกล้กับดาวศุกร์อังคารนะนะเพราะว่าราศีพิจิก ราศีตุลกับราศีพิจิกก็อยู่ใกล้กันไงนะ ทีนี้ต่อมามาดูราศีธนู ราศีธนูเนี่ย บางทีบางคนจะตีว่าเป็น อ่าเป็นตรงที่ สะโพก นะอย่างเดียวไม่ได้นะ สะโพกอย่างเดียวไม่ได้นะ อาจารย์เล็กบอกว่า พฤหัสเนี่ยก็คือนิ้วมือนะ อังคารก็คือฝ่ามือ เออก็แปลกเหมือนกันนะ ทำไมขนาดมือก็ยังแยกออกไปนะ ว่านิ้วมือกับฝ่ามืออังคารเป็นฝ่ามือแต่พฤหัสเป็นนิ้วมือว่างั้นนะ ดังนั้นคนไหนที่ มีพฤหัสเสียบางทีจะหมายถึงว่านิ้วมือขาดนะ นิ้วมือขาดนะ แต่อย่างก็คือแถวสะโพก นะก็คือเป็นของดาวพฤหัสละแถวสะโพก แถวสะโพกเนี่ยบั้นเอวเนี่ยเอวต่างๆก็คือดาวพฤหัส หมายถึงมือด้วยนะนี่ก็คือ ใน ส่วนของ พฤหัสนอกจากพฤหัสนี้ยังหมายถึงไม่ไม่ใช่ สะโพกแล้วก็นิ้วมืออย่างเดียวหมายถึงว่าสะพางกายนะ ทั่วร่างกายนี่นะก็คือดาวพฤหัสด้วยนะ พฤหัสนี่ครอบคลุม ครอบคลุมร่างกายนะเพราะว่าเป็นชีโวชีวิต ส่วน ดาว ดาวเสาร์อ่ะราศีมังกรตรงเนี้ย หมายถึงว่าในส่วนของเข่านะหัวเข่าก็ได้นะ ส่วนหัวเข่าแข้งก็คือ นอกจากเข่าแข้งแล้วยังหมายถึงว่าอวัยวะในส่วนของกระดูกด้วยนะ กระดูกต่างๆที่มันแข็งๆนะเพราะว่าเป็น เพราะเป็นเป็นธาตุที่แข็ง ถ้าเป็นในโหราศาสตร์ระบบลมก็คือเป็นธาตุดินไง ดังนั้นส่วนที่แข็งบางคนเป็นเส้นบ้าง เกี่ยวกับเส้นมันตึงบ้างเนี่ยก็คือดาวเสาร์นะ นะ หัวเข่าไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยนะ นะก็เป็นเป็นพระเสาร์นะแต่ถ้าข้อไม่ดีก็คืออังคารนะ ข้อกระดูกข้อต่อต่างๆคือดาวอังคารข้อของข้อคอบ้างนะ ข้อนิ้วต่างๆบ้างแล้วก็ฟันบ้างนี่คือดาวอังคารนะ อ่า ทีนี้ต่อมาก็คือ ของราศีมังกรแล้วก็ราศีกุม ราศีกุมก็คือน่องนะนะน่อง ตรงตรงน่องนี้ปวดตรงที่น่องนี้ราศีราศี อ่าราศีมฤตยูนี่นะ ก็ ถือว่าเป็นอวัยวะในส่วนของน่องนะ ส่วนเนปจูนก็คือเท้านะ เท้าอวัยวะเท้า แล้วก็บอกแล้วว่าไม่ใช่เท้าอย่างเดียวไงเนปจูน มันหมายถึงอวัยวะในส่วนของเลือดต่างๆด้วย ดังนั้นก็คือต้องศึกษา หมายถึงว่าดาวต่างๆนี่ถึงแม้จะประจำอยู่เท้าก็จริงอยู่นะ คือหมายว่าต้องศึกษาในส่วนของอวัยวะส่วนของธาตุต่างๆว่าธาตุไฟไงไหม นะธาตุไฟคืออะไรเงี้ย ธาตุไฟคือคือโรคอะไรนะถ้าถ้าถ้าธาตุไฟที่มันเสียเงี้ยนะก็คืออะไร ไฟก็มีอะไรบ้างอ่ะไฟก็คือมีดาวพลูโตใช่ไหม ดาวพลูโตปวดหัวตัวร้อนอ่ะพลูโตนะ ดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยใช่ไหม ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสอย่างเงี้ยพฤหัสก็ ไปน้อยหน่อยวะเนี่ยนะ ถ้าช่วงไหนก็ตามแต่ ถ้าเป็นดาว อังคารนะ ทับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ทับดาวอังคาร นะเป็นต้นก็มักจะเป็นไข้ เนี่ยเป็นไข้เพราะว่าน้ำปะทะกับ ไฟไงก็เป็นไข้ นะที่บอกว่าไปตากฝนแล้วเป็นไข้นั่นแหละนะ ส่วน ธาตุธาตุลมอ่ะ ธาตุลมคืออาจก็เป็นภูมิแพ้นะ ลมก็คือไม่ว่าจะเป็น พระราหูนะพระราหูเกตมฤตยูนะ พวกนี้นะเป็นธาตุลมก็เป็นการแพ้อากาศต่างๆนะ ธาตุลมเนี่ย แพ้อากาศอย่างเงี้ยโดนลมมาเงี้ย เหมือนครึ้มฟ้าฝนฝนจะตกเนี่ย ก็คือเป็นธาตุลมนะไม่ใช่เจาะจงตรงที่แขนเลยนะแม้กระทั่งว่าดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์ก็คืออะไร ก็เป็นแพ้ลมพิษต่างๆต่างๆก็เป็นธาตุลมเนี่ยนะเพราะธาตุลมมีหลายอย่างนะผดผื่นคัน ต่างๆนี่ก็คือแพ้ฝุ่นละอองแพ้อะไรก็ตามแต่เนี่ยเป็นธาตุลมหมดนะ นะ ธาตุลมหมดไม่ใช่ว่าอยู่แค่นี้นะ ของแค่แขนแล้วว่า ของแค่ช่องท้องนะคือต้องดูธาตุด้วยว่าเป็นธาตุลมต่างๆส่วนธาตุ ธาตุที่เป็นธาตุดินนะเห็นไหมปวดต้นคอเป็นธาตุดินเห็นไหมอวัยวะตรงเนี้ย แม้กระทั่งว่า พุธเนี่ยก็ถือว่าเป็นธาตุดินนะ อย่างท้องเสียใช่ไหมท้องเขาเรียกว่าก็คือ ท้องผูกเงี้ย ก็เป็นธาตุดินเพราะอาหารน่ะเป็นเป็นธาตุดิน เป็นธาตุดิน ถ้าตัวแข็งเนี่ยนะเส้นมันเยอะเห็นไหมก็เป็นธาตุดินก็คือพระเสาร์เห็นไหม เนี่ยดังนั้นเพียงเพียงแต่ว่า เขาจัดอวัยวะในส่วนนี้เฉยๆว่าอวัยวะในส่วนนี้แหละ นะแต่ว่าต้องดูธาตุประกอบด้วยนะ ต้องดูธาตุประกอบด้วยอ่ะทีนี้มาดูขยายรายละเอียดกันแล้วกันนะ เป็นคำ เป็นการทบทวนกันแล้วกันว่าอวัยวะในส่วนไหน นะเอาไว้เอาก็อวัยวะ ในส่วนของราศีเมษก็คือศีรษะหน้า พฤกษ์นะก็คือคอหลอดลม เมถุนก็คือแขนสะบักสะบักหัวไหล่ กรกฎคือหน้าอกเต้านมปอด นะสิงห์ก็คือ หน้าอกใต้ราวนมปอดนะและหัวใจ กันก็คือท้องนะเหนือสะดือนะตับลำไส้กระเพาะ และมดลูกนะ นะราศีตุลก็ ลำไส้ใหญ่ท้องใต้สะดือลงมานะ ราศีที่คืออวัยวะเพศทวารหนักทวารเบาราศีธนูก็คือต้นขานะ อ่าตรงต้นขานะ นะแล้วก็เหนือหัวเข่าขึ้นมานะ นะ แต่ก็คือหมายว่านิ้วมือด้วยนะธนูเนี่ย มังกรก็คือหัวเข่าส่วนขาส่วนล่างนะตั้งแต่เข่าลงมาส่วนกลุ่มก็คือขาบริเวณกลางหน้าแข้งถึงตาตุ่มน่องอันนี้นะ มีนก็คือเท้านะอันนี้คือ เป็น เป็นของ อาจารย์ผู้หลวงนะ นะกำหนด อวัยวะนะ ดังนั้นก็คือถ้าจำหลักตรงนี้ได้ก็ แสดงว่าโอเคก็คือก็ก็ก็คือ สามารถพยากรณ์ได้แล้วล่ะว่าโรคภัยไข้เจ็บจะเกิดขึ้นในส่วนไหนนะเพียงแต่ชี้จุดกันแล้วกันโรคคือโรคอะไรเราไม่ต้องชี้นะ แต่สมมติว่าถ้า ในกายวิภาคนั้นก็คือสมมติดาวอังคารเนี่ย นะกลุ่มกับดาวมฤตยูเนี่ยก็คืออาจจะมี อุบัติเหตุผ่าตัดนะนะ ถ้าต้องดูก่อนว่าดาวอังคารกับมฤตยูตรงนี้ กลุ่มองศาสนิทไหมนะนะถ้ากลุ่มองศาสนิทก็แสดงว่ามีการผ่าตัดนะ ยิ่งถ้ากลุ่มอยู่ในราศีเมษก็ดีนะ ถ้ากลุ่มอยู่ในราศี กลุ่มอยู่ราศีเมษหรือว่ากลุ่มอยู่ในราศีพิจิกอะไรประมาณนี้ อ่า ก็ ก็หมายถึงว่าการผ่าตัดเพราะมันเป็นนะ เพราะว่ามันเป็นถ้าอยู่ราศีราศีมีราศีพิจิกก็เป็นเกษตรใช่ไหม อ่าส่วนในราศี อยู่ตรง ราศีนะ ราศีเมษนะก็เป็นเกษตรของเกษตรสองเรือนเนี่ย นะถ้ากลุ่มกันเนี่ยถ้าองศาถึงกันเนี่ย มันก็ส่วนมากจะเรื่องการผ่าตัดอุบัติเหตุต่างๆนะ แต่ว่าถ้า กลุ่มกันก็จริงอยู่แต่ว่าองศา ไม่สนิทกันเนี่ยบางทีอาจจะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะประมาณนี้นะ ดังนั้นก็คือ อ่า แล้วก็ ถ้าสมมติว่าถ้าไปดาวบาปเคราะห์นะ ไปกุมอวัยวะในส่วนไหนนะนะอวัยวะ ในส่วนตรงตรงที่ศีรษะก็จะเป็นโรคทางศีรษะ ถ้าไปกุมอยู่ใน ราศีกันอย่างเงี้ยก็จะเป็นอวัยวะในส่วนของ กระเพาะลำไส้อย่างเงี้ยนะนะ หรือว่ามดลูกประมาณนี้เป็นต้นนะ ถ้าไปดาวอังคารกับดาวมฤตยูไปกุมอยู่ในราศีอะไร อยู่ในราศีกุมเนี่ยนะตรงแข้งขาจะขาหักพิการได้นี่ก็คือดวงดาวอังคารดาวบาปเคราะห์เนี่ย ถ้าเป็น ถ้าไปกุมกันนะนะ และเสียด้วยนะประมาณนี้นะ ก็จะเป็นเหตุของอวัยวะในส่วนนั้น นั่นเองนะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีดาวอันหนึ่งที่สังเกตดู ทายในจุดของ ของที่ว่าบาปเคราะห์ที่ร้ายแรงก็คือเกตพระราหูเนี่ย หรือว่าคาดร้ายเนี่ยนะ เกตพระราหูก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญนะนะ ถึงแม้จะ ใน เกษตรสองเรือนไม่จัด เกตพระราหูอยู่ในราศีใด แต่ก็ถือว่า เมื่อสัมพันธ์ กับดาวอังคารดาวมฤตยูอย่างเงี้ยนะ ดาวที่อุบัติเหตุร้ายแรงเนี่ยก็ก็เป็นเหตุทำให้บังเกิดขึ้นในช่วงนั้นทันทีนะนะ เกตพระราหูเนี่ย เขาจึงบอกว่าถ้าเป็นบาปเคราะห์อยู่ในส่วนไหนก็จะเป็นเหตุทำทำนายเรื่องไฝปาน ต่างๆได้นะแฝเป็นต่างๆได้นะ ก็เขาก็ จะรู้ทันทีทำนายถ้าว่าคนนี้มี มีไฝที่ไหนเป็นต้นนะนะ นะก็คือดูจาก ดาวบาปเคราะห์ที่เป็นสถิตอยู่หรือว่าดาวถึงแม้จะเป็นแบบดาวบาปเคราะห์ แต่ว่าเป็นเจ้าเรือนอริเป็นเจ้าเรือนมรณะเนี่ยนะ มักจะมีตำหนิอยู่ตรงนั้นนะ ทีนี้ มาดูอันหนึ่งนะอ่า อ่า มันมีคุณภาพของที่เป็นบาปเคราะห์นอกจากดาวบาปเคราะห์คือ ดาว ดาวอังคาร นะ ดาวเสาร์ดาวมฤตยู เนปจูนพลูโต อ่าแล้วเนี่ย ยังหมายถึงว่าดาว ต่างๆนี่ ถึงแม้จะเป็นดาวศุภเคราะห์แต่คุณภาพมันเป็น เป็นประเงี้ยนะเป็นนิดอย่างเงี้ยนะแสดงว่ามันเสื่อมเลยนะ นะคือศุภเคราะห์ก็จริงอยู่แต่ว่า คุณภาพมันต่ำสถานะมันต่ำก็เป็นเหตุทำให้สุขภาพร่างกายในส่วนนั้นเสียด้วยนะแล้วก็ นอกจากนี้แล้วยังหมายถึงว่า ดาวบาปเคราะห์เป็นดาวที่ทุสถานเนี่ยนะ เป็นเจ้าเรือน อริเจ้าเรือนมรณะเจ้าเรือนวินาศนะเนี่ยก็เสื่อม นะ ก็ถือว่าจัดเข้า ใน อวัยวะในส่วนนั้นเสื่อมด้วยนะจะเสื่อมมากเสื่อมน้อยก็ต้องดูดาวที่ให้คุณให้โทษนะที่มาให้คุณให้โทษดาวดวงนั้นนะ นะถ้า คือ ถ้าดาวมีดาวศุภเคราะห์ไหมทำมุมให้คุณ อวัยวะในส่วนนั้นก็จะไม่ค่อยเสื่อมมาก ทีนี้ วิธีดูดาวจร บางทีเราอาจจะหมายถึงว่า เวลาดูดาวไปเนี่ยเราอาจจะจำแค่ว่า พลูโตนะ เป็นแค่ตรง พลูโตเส้นประสาทอย่างนี้นะ แบ็คคัตเป็นคออย่างเงี้ย แปดพระราหูเนี่ยเป็นเป็นแขนเนี่ยเป็นสะบักไหล่บางทีเราจำแค่นี้ไม่ได้นะ เพราะบางที <laughs> ดาวจรนี่นะ บังเอิญว่าดาวจรถึงแม้จะเป็นดาวดวงอื่น แต่ว่าในปีนั้นนะในปีนั้นเนี่ย มันเป็นเจ้าเรือนตนุอย่างเงี้ย เราก็รู้ว่าอ๋อดาวนั้นนะเป็น ภพมันนะนะก็คือมันต้องเป็นต้องศีรษะแล้วถึงแม้จะไม่ใช่ ดาวพลูโตนะเป็นดาวดวงอื่นก็ตามแต่แต่ว่ามันเป็นเจ้าเรือนตนุของปีนั้น นะ เออ ก็แสดงว่าถ้าสมมติดาวดาวบาปเคราะห์มาเบียนตนุอย่างเงี้ยแสดงว่าปวดศีรษะนะ อ่า คือดาวดาวบาปเคราะห์ที่เป็นเจ้าเรือนอรินะมาเบียนนะ ถ้าดาวบาปเคราะห์มาเบียนเจ้าเรือนกุดุมพะอย่างเงี้ย นะ อ่าสมมติว่าดาว ดาวอังคารเนี่ยมาเบียนเจ้ามาเบียนเจ้าเรือนกุดุมพะของปีนั้นเนี่ยแสดงว่าต้นคอ นะ ไม่ดาวเจ้าเรือนกุดุมพะอาจจะเป็นดาวอะไรก็ได้ แต่ทำนายว่าแสดงว่าต้องเจ็บคอต้นคอ นะนี่คือดาวอารินะมาเบียนเจ้าเรือนสัตชะนี่ก็แสดงว่าปวดหัวไหล่ ดาวอารินะมาเบียนเจ้าเรือนพันธุแสดงว่า อวัยวะในส่วนของ อกนะนะ ถ้าดาวอริมาเบียนเจ้าเรือนปุตตะเงี้ย แสดงว่าเป็นหัวใจนะ เออ ถ้าดาวอริมาเบียนตรงที่ว่า เออมาเบียนมาเบียนอริด้วยกันหรืออะไรก็ตามแต่ มันก็จะหมายถึงว่าช่องท้องนะ มาเบียนเจ้าเรือนปัตตนิแสดงว่าใต้สะดือเงี้ยนะ อ่ามาเบียนเจ้าเรือนมรณะเป็นต้นนะ ก็หมายถึงว่าทวารหนักทวารเบาหรือมันจะมาเบียนเจ้าเรือนสุภะเงี้ยแสดงว่าอาจจะเป็น อ่าเป็น อ่าเป็นขาหรือเป็นมือเงี้ยนะ นะ มาเบียนเจ้าเรือนกัมมะแสดงว่าเป็นเข่านะ มาเบียนเจ้าเรือน ลาภะเนี่ยแสดงว่าเป็นน่อง มาเบียนเจ้าเรือนวินาศนะแสดงว่าเป็นเท้าเนี่ย นะ คือคือเขาเรียกว่าต้องพลิกแพลงด้วยไง ต้องพลิกแพลงถ้าเป็นดาวจรนะ นะเมื่อดาวรีบมาเบียดนะก็คือเอาไว้เอาไว้ว่าในส่วนนั้นแหละ อ่าคือ เราต้อง อ่าคือนอกจากดาวประจำราศีแล้ว มันหมายว่าภพประจำราศี นะเมื่อดาวอริมาเบียนก็คือ อวัยวะในส่วนนั้นด้วยนะนี่วิวิธีใช้